จานได้ไหน สบายดีปะ จำได้ปะเนี่ย
ผู้ใดเนาะ
ฮะ โอ้กระเซี่ยวเก่าเด้ตอนอยู่ป.3อ่ะ
อ๋อที่
เออ
อ๋อที่
จำได้ปะตัวยังเคย ยืมยางลบเขาแม่ได้กินยางลบเขาไปอันหนึ่งเออ
โอ้ที่มาผม
เอาอยู่นี่วะโอ้ดังเลยตัวนี้
ที่
ลำซ้ำลำซ้ำ
โอ้อันอยู่ในบ้านน้องฮี่บ่เนี่ย
แม่นเพื่อนติดโรงเรียนเด้
ที่
จำได้ป่ะเนี่ยเขาไปเรียนอยู่นครพนม
อ๋อ
หลายปีแล้ว
ซื้อหยังซื้อของเรียนนะ
ฮะ
ซื้อหยัง
ชื่อเอ็ม
เอ็มแม่นวะ
เออ
เอ็มโอ
โอ้โหห้มากัดป่ะนี่ จำได้ป่ะนี่
มันกะคับคล้ายคับคาอยู่หรอแต่มันหลายแต่ว่ากันหมู่ในห้องเรียนห้องเดียวกันนี่รู้จักเบิด
ว่า โอ้เอาไปงานอยู่นครพนมหลายปีก็เลยมายามบ้านเออ
ที่ อ๋อที่
เป็นเซลล์เป็นเซลล์
อ๋อที่
เออ
ใช่แล้วอ๋อ
เออเป็นเซลล์ขายโลงศพอุดหนุนเนี่ย
โอ้ยังซื้อยัง
<laughs> โอ้ลำซ้ำดังเลยว่าเลย
เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะพี่
ฮะเอออันนี้เป็นยังนี่
อันเพิ่นมาติดต่องานไปถ่ายรีวิว
ติดต่อ ว่ารีวิวยัง
ครับ รีวิวงาน
รีวิวงานยัง
อันนี้เป็นวิธีงาน บวงสรวงนะครับผม
โอ้บวงสรวงอยู่ใส่
อยู่เขื่อนลำปาวครับผม
โอ้อยู่กสินเฮานี่ โอ้ โอ้เอามาอยู่นี่บ่แตะก่อนอยู่เฮือนไม่ใหญ่บ่มันวะเฮือนอันนั้นมันบ่
ตะกี้อยู่ในหมู่บ้านสว่างอารมณ์แหละแต่ว่าถิ่มบ้านไว้มันอยู่ทงซื่อ
โอ้บ่
แม่นเป็นสิมันสงบดีนะ
เออ
ครับ
โอ้พอดีมายามบ้านนะ
ครับ
เฮือนกะล้างหมดแล้วบ่มีคนอยู่
พี่
เออ
อ๋อ
พอดีมาส่งงานอยู่นี่ก็เลยแวะมา
อ๋อมาผู้ใดมาผู้เดียวบ่
โอ้ มาผู้เดียวนี่เฮือนเฮาก็มีอยู่นี่อยู่หลังนึงอยู่หนองแปนนี่
พี่
เออ
อ๋อ
ก็เลยมานี่นี่รุ่นน้องนี่ขายเนื้ออยู่นี่แล้วนี่
ครับ
บักแอนอันนั้นไหม
อ๋อ
เสี่ยวแอนพอได้วะอหย่างวะ ไฟเลยไฟแดงไปนักหน่อยนะ
อ๋อ
จักวะ
ผู้ใดวะไอ้นั่นบ่ไอ้เสื้อไอ้ชีวิตบ่
โอ้ย น่าจะแม่นว่าจำมันไว้เขาก็ไปหลายปีแล้วไปบ่ได้หลายปีแล้วก็เลยแวะมานี่นี่ก็สิไปเฮือนเอื้อยเอื้อยก็อยู่นี่ หนองแปนนี่ อยู่หนองแปน โอ้ถ่ายรีวิวงานยังก็
งานบวงสรวงครับผม
บวงสรวงแบบไหนวะ
เป็นไอ้รำบวงสรวงครับผม
โอ้อยู่เขื่อนเรา
รีวิวบรรยากาศงาน
บวงสรวงโอ้บวงสรวงสิ โอ้ บ่ได้ไปทางไหนบ่เดี๋ยวนี้โอ้เห็นแต่อยู่ใน YouTube เห็นตัวจริง
พี่แม่น
โอ้จนลืมว่าคุณอันในอันตัวนี่วะ
ไปเฮ็ดแล้วก็ไป แม่นละกัน
มา
ลง YouTube ก็ลงดูอยู่
ว่า
แม่นครับ
จำได้อยู่บ่นี่จำเอาได้บ่นี่
อืมกับไก่กับก้าแต่ว่าซื้อเอ็ม
ว่า เออ
ซื้อเอ็ม แต่สมัยแต่เด็กน้อยเด็กน้อยนะสิเดียว
โอ้ยป .3ละ
โอ้ยแต่สมัยเด็กน้อยจำได้แค่ยุ่นเลย <laughs> เออ
สมัยป .3 บ่ โอ
แต่ว่าน้ำเหี้ยแต่อยี่ซอยเด็กเนี่ย
้ ซอยข้างโรงเรียน เออนี่ข้างโรงเรียนไปนี่
ครับ
โอ้ยเฮือนห้างเฮือนเฮามันห้างไปแล้ว
บอก
เออย้ายไปขายตะโดดแล้ว
อ๋อ
ขายที่หมูก็ไปอยู่นครพนมหลายปีแล้ว
นี่
เออ
ห่างเรียนนี่มาดิ
เออ
เรียนหนองเหี้ยบ่
แม่น
โอ้
เรียนของนี่
อืม
พี่กันนี่เด้พี่น้องเฮาเนี่ยเพิ่นมาเฮ็ดขายโซ่อยู่นี่
โอ้ดิ
เออ
โอ้
รู้จักเพิ่นบ่
ไฮโซ
อืม
ว่าบ่จักกับบ่เคยเข้าไปในร้านไม่ใช่เพีย
ว่า
ไม่ได้ขี่รถผ่านซื่อ
โอ้
ครับผม
โอ้บ่ได้ไปทางไหนเลยบ่
ว่าท่านได้ไปทางใดเลยเดี๋ยวนี้
ปา ด เอาอยู่ผู้เดียวบ่นี่
อยู่ผู้เดียวครับ
ฮะ
อยู่ผู้เดียวบางที่เหรอ
โอ้ <laughs> ยังอยู่คือเก่าเนาะ ได้เมียไปเลย
โอ้ยวันนั้นได้ดอก
ฮะ
วันนั้นได้ไปเล่นผู้ใดบ่มีคนมักเนาะ
ว่า
บ่มีคนเอา มีแต่ตั๋วจากหลอกแก่แหลกก็ใส่แต่เงินอยู่นี่
ว่าโอ้มีคนมาตัวนำบ่
เออเพื่อนมาเล่นบ้านก็บ่มาไปเที่ยวเดี๋ยวนั้นกันก็บ่ไปเขาก็บ่มักเข้าจนตัว
อื ม
เขาก็เลย ต้องปล่อยวางซะ <laughs>
อืมผู้สาวเก่านะก็บ่ได้กันเลยแม่นบ่
เออคันเห็น <laughs> คันโตเป็นเฮาตัวสิฮู้ดอกก็
ว่า
<laughs> สิรู้จักเลยว่าเล่นบ่ได้อีหลีเฮ้ย ส่วนไปเที่ยวก็บ่ไป
ว่า
มีแต่ว่าสิไปตั๋วเฮาจังซี่แหล้วเนี่ยให้โทร้หาก็บ่โทร
ว่า โอ อยู่น้ำหน้าบ่
ฮะ
อยู่น้ำหน้าบ่ซุมื้อนี้หรือว่าอยู่น้ำ
ไอ้
ออกมาแล้วแม่นบ่
ไส
อยู่เฮือนหลังนั้นไหมเฮือนพวกแม่
ออกมาก็ถ้าจริงแล้วมันถามว่าเขาไปอยู่มันอยู่ได้แต่บ่เขาไปอยู่นะเดี๋ยวมาสร้างบ้านอยู่ทั้งที่ล่ะอยู่ทง
บ่เฮ็ดมาเอาที่ผู้ใดใส่อยู่นี่
ที่ไอ้นี่มันเป็นที่หน้า
โอ้ที่หน้า
แม่นครับ ที่หน้า
อืมที่เข้าไปนี่
บ่ทันได้กินแล้วกระเทียมอยู่เลย
โอ้ นี่บ่มอไซค์ประจำกาย
แม่นครับ
บ่ได้ไปทางไหนเลยเนาะ
ครับ
คุยงานรับงาน จังไหนนี่
ครับงานมีคนจ้างไปถ่ายก็ถ่ายอยู่
ว่าจ้างอันนี้สิจ้างจังบัดนี่ ไปหับบ่มาหับเพิ่นบ่
ไปครับผมเดี๋ยวค่าใช้จ่ายเก็บค่า
บ่
ครับผม
บวงสรวง บวงสรวงไปเฮ็ดเกี่ยวกับจังไหน
คือมันเป็นไอ้งานพิธีปลุกเสกพระแหละครับรำบวงสรวงก็คือแบบ กิจกรรมสรงน้ำผู้เฒ่านำนะครับผมก็เลยอยากจะไป
สงกรานต์บ่
ครับไปรีวิวบรรยากาศในงานนะครับ
โอ้ไปเล่นไปเที่ยวงาน อยู่เอาเขื่อนลำปาวเฮานี่ติ
เนี่ยครับผม พอดีผมจัดงานไงครับผม
บ่
อยากจะไปบวงสรวงบรรยากาศภายในงาน
โอ้เอิ้นไป เอาลำปาวมันไกลบ่ฮะ จักโลจังนี้ไป
จากนี้ไปประมาณ 30 โลครับ
โอ้30โล มื้อใด
13 เมษายน
โอ้สงกรานต์บ่ติตัวนี้ นี่ไปได้บ่เขาสิไปฮอดบ่ล่ะเนาะ <laughs> น่ะขี่มอไซค์ไป